ครับสวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่าน นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอโทษนะครับเนื่องจากคุณครูเนี่ยได้แจ้งคะแนน70คะแนน นะครับแต่จริงๆแล้วคะแนนตัวนี้จะเป็นคะแนนแค่60คะแนน นะครับ ของน้องที่ผมได้แจ้งไปในตอนเที่ยงนะครับ ดังนั้นก่อนอื่นเลยต้องขอโทษนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยผมพลาดในตัวของคะแนนที่เราเรียกว่าคะแนนวิทยาการคำนวณ นะครับ คะแนนวิทยาการคำนวณจะเป็นวิทยาการคำนวณนะครับน้องจะเรียนคอมพิวเตอร์กับคุณครูพนัดดานะครับจะเป็นคะแนน10คะแนน นะครับตรงนี้เนี่ยผมใส่หัวข้อไว้ในระบบ แต่ไม่ได้ใส่ตัวของคะแนนเนื่องจากคุณครูปนัดดายังไม่ได้แจ้งคะแนนมากับผม นะครับและก็ในโอกาสนี้เนี่ยดังนั้นคะแนนที่แจ้งไป70คะแนนจริงๆแล้วเต็มแค่60คะแนนนะครับ อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่า มีผู้ปกครองท่านหนึ่งนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่โทรมาถามว่าทำไมน้องถึงได้แค่นี้ผมก็เลยลองรื้อคะแนนอ๋อมันหายไป1ช่องอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับดังนั้นเดี๋ยวโอกาสนี้เป็นโอกาสดีมากเลยเดี๋ยวผมจะแจกแจงคะแนนในตัวของ60คะแนนนะครับที่เป็นของวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์จะเป็น60คะแนน นะครับว่ามีอะไรบ้าง คะแนนตัวแรกนะครับจะมาจากคะแนนตัวชี้วัด นะครับคะแนนตัวชี้วัดคืออะไรคือคะแนนที่เด็กๆสอบกัน3รอบ นะครับใน1เทอมคะแนนตัวนี้จะเต็มสอบกัน3รอบไม่ว่าคะแนนจะเป็น100 200 300แต่จะโดนหารเหลือแค่20คะแนน นะครับ ต่อไปตัวที่2นะครับจะเป็นเรื่องของจิตพิสัย นะครับจิตพิสัยเนี่ยจะเป็นคะแนน10คะแนน แต่เด็กๆจะต้องเกิดจากการตอบคำถาม นะครับของผมเนี่ยจะเป็นการตอบคำถาม นะครับการอภิปรายนะครับการแสดงความคิดเห็น นะครับ ก็จะได้คะแนนตัวนี้ไปแต่คะแนนเด็กๆจะเก็บกันเป็นหมื่นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเอาคะแนนของคนที่มากที่สุดในห้องมาเป็นตัวหารเหลือแค่10คะแนนนะครับก็จะหารกันทั้งห้องนะครับด้วยข้อตกลงของผมกับเด็กๆนะครับต่อมาคะแนนตัวที่3ตอนนี้กลายเป็น30แล้วนะครับต่อมาคะแนนตัวที่3ก็คือชิ้นงาน ชิ้นงานตัวนี้จะเป็นคะแนน20คะแนน นะครับที่ผมให้เด็กๆทำกัน2ชิ้น นะครับ เขาได้คะแนนไม่ได้ได้คะแนนจากผมนะต้องบอกแบบนี้ก่อนคะแนนที่เขาได้กันก็เขาจะได้จากครูในโรงเรียน กับเพื่อน โดยที่เขาต้องไป present ครูในโรงเรียนและเพื่อนรายละเอียดลองถามเด็กๆดูนะครับว่าเขาอยากได้คะแนนตรงนี้ยังไงแต่คะแนนตรงนี้เป็นคะแนนที่ง่ายแต่เด็กๆส่วนใหญ่จะทำคะแนนตรงนี้ได้น้อยมากเพราะในเรื่องของความรับผิดชอบไม่ค่อยจะมีกัน นะครับดังนั้นเนี่ยคะแนนตอนนี้เนี่ยเป็นคะแนน50คะแนน นะครับ เป็น20 20 30 40 50ต่อไปคะแนนตัวที่4นะครับคะแนนตัวที่4จะเป็น แบบทดสอบหลังเรียน คะแนนตัวนี้จะเป็น10คะแนนนะครับผมจะเก็บท้ายบทของทุกแบบทดสอบและเด็กๆไปทำที่บ้านนะครับบางคนได้คะแนนเกือบเต็ม 18 19 คะแนนแต่บางคนได้คะแนนน้อยมากเนื่องจาก ไม่ทำนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนเนื่องจากไม่ทำกันนะครับอาศัยนะครับอาศัยแค่ตอบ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 ไปเพราะว่าคุณครูไม่ได้บอกว่าได้คะแนนแต่จริงๆแล้วแจ้งไปแล้วว่าบอกว่าตัวนี้เป็นคะแนนดังนั้นเด็กๆสามารถไปหาใน Google ได้ไปถามพ่อได้ถามพี่ได้ถามเพื่อนได้ถามแม่ได้นะครับผมไม่ เป็นคะแนนในการค้นหาความรู้มากกว่านะครับในคะแนนตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ขีดคะแนนแล้วนะครับ ตอนนี้มี 20 30 นะครับ20 ตัวชี้วัดนะครับ30 จิตพิสัย40 50 เป็นชิ้นงานและก็คะแนนตัวสุดท้าย60 จะแบบหลังเรียนดังนั้นตอนนี้คะแนนที่ผมแจ้งไปในตอนแรกที่บอกว่า70 ผิดนะครับเป็นแค่60 คะแนนนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าคะแนนได้จากคุณครูพนัดดาแล้วผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์อีกรอบหนึ่งนะครับว่าน้องมีคะแนน70 คะแนนเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับเนื่องจากทุกปีเนี่ยเราใช้วิธีการทำมือและปีนี้เนี่ยนะครับเราลงในระบบที่เป็นออนไลน์และ นะครับวิทยาศาสตร์นะครับปรับปรุงหลักสูตรดังนั้นเนี่ย วิทยาการคำนวณเนี่ยก็เลยเข้ามาในวิชาคอมพิวเตอร์เข้ามาอีก10คะแนนดังนั้นต้องขอโทษจริงๆนะครับคะแนนแค่60คะแนนนะครับเพราะว่าผู้ปกครองหลายคนเนี่ยเริ่มตกใจแล้วดังนั้นต้องขอโทษอีกรอบนึงนะครับขอบพระคุณมากนะครับถ้ามีตรงไหนที่สงสัยโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์ผมโชว์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับขอบพระคุณอีกรอบนึงนะครับ